คือเขาแยกเขาแยกออกมาเลยว่าตัวไหนคือเก็บของอะไร
งาน อืม
เนี่ยถ้าไม่เปิดเข้ามาข้างในพี่ดนัยไม่รู้นะครับว่าข้างในมันเป็นอุปกรณ์ของการดูดฝุ่น
อืม ใช่ใช่
โอเค แล้วการทำงานของมันคือยังไง เดี๋ยวนะเอ่อมีตัวนี้ตัวล็อกด้วย
อ่า
คือเป็นแยกสองชั้นเหรอหรือยังไง
ใช่ครับ สองชั้นครับคือกรณีอย่างอย่างอย่างที่ผมแจ้งว่าเครื่องตัวนี้มันมันเป็น
อ่าฮะ อ่าฮะ
two in one เนาะก็คือดูด
ครับ
ฝุ่นแห้งเปียกน้ำคือมันอเนกประสงค์อ่ะ
อ่าอ่า อ่า
คือมันก็เลยต้องมีเป็นสองชั้นกรณีที่เราต้องการดูดน้ำหรือดูดเปียก
ครับ ต้องปิดตัวนี้ก่อน
เราต้องใช่ครับต้องปิดตัวนี้ก่อนแล้วก็
อ่าปิดตัวนี้ก่อน
ถอดกรองออกนะครับสำคัญมากกรองกรองอ่าจะมีสอง
ถอดสองครั้งเดี๋ยวนะ อ่า สวัสดีครับท่านกำลังอยู่กับ channel ของ Hardware House แล้วก็พี่ดนัยใจดีอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้คลิปนี้พี่ดนัยอยู่ที่สาขา Hardware House นะครับและพอดีมาเจอบูธนี้พอดีครับบูธ Milwaukee ครับก็เลยอยากเชิญเพื่อนๆพี่น้องชาว Hardware House มาเยี่ยมชมบูธนี้กัน ไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอสินค้าอะไรนะแต่ว่าถ้าเจอสินค้าอะไรแปลกๆนะครับเดี๋ยวพี่ดนัยจะลองเอามาแนะนำให้และกันไม่รู้ว่า พี ซี เขาอยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวตามพี่ดนัยไปดูกันครับผมเชิญครับ โอเคครับแล้วนี่ก็คือผู้เชี่ยวชาญที่ประจำอยู่ในแผนกของ Milwaukee นะครับนั่นก็คือพี่อะไรครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ผมบอยนะครับ อาร์ เอ็กซ์ สิบสอง เจ้าหน้าที่สาธิตสินค้าของ
อาร์ เอ็กซ์ สิบสอง
MILWAUKEE Thailand นะครับ
อ๋ออาร์เอ็กซ์ สิบสอง นะครับไม่ใช่ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด นะคนละเรื่องกัน
อ่า อาร์ เอ็กซ์ โหล อาร์ เอ็กซ์ โหล
โอเคเมื่อกี้ผมเห็นสินค้าตัวหนึ่ง
อ่าฮะ
มันไม่รู้ว่าเป็นกล่องอะไรแต่ว่าผมว่าน่าสนใจลูกค้า
อืม
Hardware House หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้
อืม
โอเคก็เลยอยากเอามาให้พี่บอยลองนำเสนอดูว่ามันคืออะไรแล้วมันใช้งานยังไงเนาะ
อ่า ได้เลยครับ
โอเคครับเดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับผม และนี่นะครับเนี่ยก็พี่ดนัยก็มาเจอแล้วว่าเป็นสินค้าอะไรโดยส่วนตัวนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นกล่องอะไรเป็นตู้เย็นหรือว่าตู้ชาร์จ
อืม
หรืออะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยววันนี้ให้พี่บอยแนะนำนิดนึงแล้วกันว่ามันคืออะไรครับตัวนี้เชิญครับ
ได้ครับผม สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่ลูกค้าเห็นว่ามันเป็นหน้าตาแบบนี้แบบนี้เป็นกล่องเป็นเหลี่ยมไปเลยแบบนี้มันคืออะไร
หน้าตาแบบนี้
เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเฉลยว่ามันคืออะไร
ครับผม
ตัวนี้ก็คือจะเป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สาย สิบแปด โวลต์จาก Milwaukee นะครับ
เดี๋ยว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 เครื่องดูดฝุ่น
ใช่แล้วครับ
นี่นี่นี่คือหน้าตาเครื่องดูดฝุ่น
ใช่แล้วครับ
ทำไมมันไม่เหมือนเครื่องดูดฝุ่นเลย
เนี่ยเป็นไงล่ะเครื่องดูดฝุ่นของ Milwaukee ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนครับนะ
เออ ดูดดูดฝุ่นและดูดน้ำได้ด้วยไหม
ถูกต้องครับรุ่นนี้จะเป็นเครื่องดูดฝุ่นดูดได้ทั้งแห้งแล้วก็เปียกน้ำด้วย
ดูดน้ำได้ด้วย อ๋อ
นี่คือ คือครบเลยอ่ะครบในตัวเดียวเลยทั้งดูด
อ่าน่าสนใจน่าสนใจ
มีทั้งระบบดูดแล้วก็ระบบเป่าด้วยนี
ดูด่ ดูดแห้งอ่าดูดดูดฝุ่นแห้งดูดฝุ่นเปียกดูดน้ำอ่ะนะครับแล้วก็เป่าได้ด้วย
ถูกต้อง ใช่ครับ ถูกต้อง
ในเครื่องเครื่องเดียว
ในเครื่องเครื่องเดียว
โอ้โหอะไรจะเจ๋งขนาดนั้น
นี่
ตัวนี้รุ่นอะไรเอ่ย
ตัวนี้จะเป็นอ่ารุ่น เอ็ม สิบแปด วี ซี สอง นะครับ ตัวนี้จะเป็น
เอ็มสิบแปด วี ซี สอง
อืมเป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สาย สิบแปด โวลต์จาก MILWAUKEE
เดี๋ยวนะ จริงๆแล้วผมเห็นสอง สองเครื่องมันมีกี่รุ่นเครื่องดูดฝุ่นของ
อ่า
MILWAUKEE
เครื่องดูดฝุ่นของ MILWAUKEE มีให้ลูกค้าเลือกหลากหลายมาก
หลากหลายมาก
ซึ่งตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวที่นิยมอ่ะที่เราเรียกมา
อ่า อ๋อ
อ่าที่พี่ที่ที่พี่ดนัยเห็นก็คือเป็นตัวที่เป็นเป็นตัวไฮไลท์ของเขาอ่ะคือตัวขายดีของเขาอ่ะ
อ่า อ่า ขายดี
อ่า
โอเคเดี๋ยวผมขอดูวิธีการทำงานนิดนึงแล้วกันเพราะว่า
ได้เลย
เราไม่รู้เลยเนี่ยถ้าเรามาเจอเราทำงานไม่ถูกเนี่ยเห็นแค่สวิตช์ตรงนี้อะครับพี่น้อง
ไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ามันมันเปิดแล้วมันจะทำงานยังไงเดี๋ยวนะถามหน่อยนึงมันใช้ไฟฟ้าหรือใช้แบต
เอ อโอเค ได้ ใช้แบตเตอรี่ครับตัวนี้ใช้แบตเตอรี่นะใช่
อ๋อใช้แบตเตอรี่ ใช้แบตเตอรี่นะครับพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE โคตรเจ๋งอ่ะ
ใช้แบตเตอรี่เลยตัวนี้
คือ คือพกไปไหนได้เลยถือไปเลย
ได้ถือไปเลย
ไม่จำเป็นต้องใช้ไฟฟ้า
ไม่จำเป็นเลย
โอ้โหโคตรเจ๋งฮะอ่ะลองดูว่าสาธิตให้ดูหน่อยว่ายังไง
ก็วิธีการใช้งานของเขาก็ไม่ยากนะครับ มันจะมีนี่ที่เปิดตรงนี้
เปิดตรงนี้ก่อน
เปิดตรงนี้ก่อนนะอ่า
อ๋อเปิดตรงนี้
แล้วก็ยกตัวนี้ออกมาเลยนี
ก็ อ๋อนี่ไงสาย
่อ่า
สายอยู่ข้างในพี่น้อง
พอเปิดออกมาแล้วรู้สึกว่าขายเครื่องดูดฝุ่นยัง
เออเริ่มเริ่มใกล้แล้วเดี๋ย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 วให้ดูแน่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 ข้างในเป็นแบบนี้
เริ่มเริ่มยังเริ่มยัง <laughs> อ่า นี่ เริ่มมองออกว่ามันคือเครื่องดูดฝุ่นละ
เออเออเออ เริ่มมีอุปกรณ์แล้ว
อ่า
<laughs> เริ่มมีอุปกรณ์แล้วอ่ะเชิญครับต่อครับ
โอเค
อ่าฮะ
แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นสายดูดฝุ่น เป็น เป็นสาย
อ่าฮะ
อ่า หด
อ่าเป็นสายย่น
เหมือนกับ อ่าใช่ครับ
อ่าฮะ
ย่นหดเหมือน เหมือนเครื่องทั่วไปแหละ
ตอนนี้ก็คือหัว
ใช่ครับ หัวเปลี่ยนกรณีที่เรา
หัวเปลี่ยน
อ่า ดูดหรือเป่า
อ่าฮะที่แคบๆอ๋อโอเคโอเค
ตามซอกขอบประตูอะไรใช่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 ถูกต้อง ที่แคบ
ก็ใช้ตัวนี้ได้
ใช่ครับ แล้วก็มีหัวตัวนี้ให้ด้วยนี่
ตัวนี้ก็เหมือนทั่วไปเลยเอาแบบของของเยอะๆของที่มีอ่าอะไรนะขนาดใหญ่ๆ
ใช่ครับดูด ถูกต้องครับอ่า
อ๋อโอเคก็
แล้วก็มีตัว
ตัวไหนอีก
อะแดปเตอร์ต่อเข้ากับเครื่องมือได้ด้วยนะครับบางที
อะแดปเตอร์ต่อเข้าเครื่องมือยังไง
ใช่ครับ บางทีกรณีอ่าเครื่องมือที่เราอย่างงานอาจจะเป็นงานอ่า renovate งานที่ทำภายในที่เราแบบเราต้องการให้ฝุ่นมันฟุ้งอ่ะเราก็ต่อตรงนี้เข้ากับเครื่องมือเรา มันจะดูดฝุ่นจากที่เราทำงานเข้ามาเก็บในตัวเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้เลย
อ๋อก็คือมีให้พร้อมเลย
อ่า ใช่ครับ มีแถมให้รองรับให้เลย
โอเค
อ่าถ้าถ้าถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าช่องเก็บอุปกรณ์เขาอ่ะจะมีที่เก็บในตัวเลย
อือฮึ
ไม่ต้องกลัวว่าอุปกรณ์ชิ้นใดชิ้นหนึ่งมันจะหายไปในระหว่างที่เราใช้งานนาน
คือเขาแยกเขาแยกออกมาเลยว่าตัวไหนคือเก็บของอะไร
ๆอืม
เนี่ยถ้าไม่เปิดเข้ามาข้างในพี่ดนัยไม่รู้นะครับว่าข้างในมันเป็นอุปกรณ์ของการดูดฝุ่น
อืม ใช่ใช่
โอเคแล้วการทำงานของมันคือยังไงเดี๋ยวนะเอ่อมีตัวนี้ตัวล็อกด้วยคือเป็นแยกสองชั้นเหรอหรือยังไง
อ่า ใช่ครับ สองชั้นครับ คือกรณีอย่างอย่างอย่างที่ผมแจ้งว่าเครื่องตัวนี้มันมันเป็น
อ่าฮะ อ่าฮะ
two in one เนาะก็คือดูด
ครับ
ฝุ่นแห้งเปียกน้ำคือมันอเนกประสงค์อ่ะ
อ่าอ่า อ่า
คือมันก็เลยต้องมีเป็นสองชั้นกรณีที่เราต้องการดูดน้ำหรือดูดเปียก
ครับ ต้องปิดตัวนี้ก่อน
เราต้องใช่ครับต้องปิดตัวนี้ก่อนแล้วก็
อ่าปิดตรงนี้ก่อน
ถอดกรองออกนะครับสำคัญมากกรองกรองอ่าจะมีสองฝั่งนะครับฝั่งนี้
ถอดสองครั้งเดี๋ยวนะ อ่า สองฝั่ง
แล้วก็ฝั่งนี้นี่
โอเค
ต้องเปิดสองฝั่งนี่แล้วก็เปิดออกมาปุ๊บ
อ่าอ่า
แล้วก็ดึงออกมา มันจะมีตัวกรองข้างในนะครับ
เพราะ
ตัวกรองตัวนี้เป็น
อ๋อนี่นะครับพี่น้อง
เอาไว้สำหรับดูดฝุ่นนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด้านข้างด้านข้างนิดนึง
นี่ อ่าเห็นไหมเอ่ย
นี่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 
อ่า
ตัวกรองแบบนี้เลย
ถ้าเราต้องการเอาไปดูดเปียกหรือว่าดูดน้ำเราต้องถอดกรองตัวนี้ออก
อ่า
ตัวนี้โดนน้ำไม่ได้เด็ดขาดเลย โดนน้ำโดนความชื้นไม่ได้เลย
อ๋อ มีมีขายไหม
มีแยกขายครับอะไร
มีแยกขาย
MILWAUKEE มีแยกขายทุกรุ่นครับ
อ๋อโอเค
อ่า
หมายความว่ายังไงถอดให้ดูหน่อยสิ
ก็คือตัวนี้ถ้าเราต้องการดูดเปียกเนาะเราก็บิดตัวนี้ออกมาเลย มันจะมันจะมีลูกศรบอก
ถ้า
อ่า
อ่า
นี่ก็คือเปิดเห็นไหมเอ่ย
โอเคนี่นี่พี่น้องพี่น้อง พี่น้องนี่นะ
นี่มันจะมีลูกศรเราก็บิดตามลูกศรก็คือเปิด
นี่มีลูกศร โอเค อ่าฮะหมุนเลยหมุนเลยหมุนเลยหมุนโชว์เลย
บิดตามลูกศรก็คือนี่บิด ปึ๊บนี่ก็คือถอดออกมาได้แล้ว
โอเค ออกมา ตัวนี้คือดูดน้ำ
อ่า เราก็สามารถนำไปดูดน้ำหรือดูดเปียกได้เลย
อ่าถ้าดูดน้ำไม่ต้องใส่กรองแต่ถ้าดูดแห้งก็คือใส่กรอง
ต้องใส่กรองใช่ครับต้องใส่
อ๋อ โอเคนี่มีลูกอะไรเนี่ย
เป็นเป็นตัวลูกเหมือนลูกลอยเหรอก็คือกรณีที่ว่าฝุ่นมันเต็มอ่ะ
อ่า
อ่า มันก็จะดันขึ้นไป แล้วก็
อ๋อ
แล้วก็มันก็จะตัดการดูดให้ เสียงมันก็จะ
อ๋อ
อื้อๆหน่อย เราก็รู้แล้วว่าเอ้ยมันเต็มแล้วเราต้องเอาไปเอาเอาถังนี้ไปทิ้ง
อืม โคตรเจ๋งอ่ะพี่น้อง
อืม
เนี่ยผมก็เพิ่งรู้นะเดี๋ยวผมลองใส่ให้ให้ดูนะ
โอเค
คือเสียบเข้ามาอย่างนี้แล้วก็หมุนล็อกนิดเดียวเองโคตรง่ายเลย
ง่ายครับ
เออ
แม่บ้านก็ทำได้ครับ ไม่จำเป็นต้องต้องเป็นช่างก็สามารถใช้งานเครื่องดูดฝุ่นของมิวกี้
เอายกใส่ท้ายรถไปได้สบายเลย
ใช่
ง่ายๆเดี๋ยวอ่าแล้วก็เห็นผมเห็นเนี่ย รูสองฝั่ง
ฮะฮะ
มันคืออะไรเอ่ย
นี่ คืออย่างที่อย่างที่แจ้งเบื้องต้นเนาะว่าตัวนี้มันสามารถดูดได้เป่าได้นี่
นะฮะ อือฮึ ครับ
ฝั่งนี้ก็คือจะเป็นต่อสายเสียบกรณีที่เราดูดฝุ่น
ถอดได้ไหมถอดได้ไหมถอดลองดูหน่อย
ถอดได้ครับถอดได้ก็จะมีลูกศรบอกเหมือนเดิมอ่าอ่าโอเคบิด
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็คือถอดออก
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ่า แล้วก็ถ้าเราต้องการเป่าเนาะแล้วก็นี่อันนี้ปิดไปก่อนนี่มันจะมีรู
ฝั่งไหนฝั่งไหนฝั่งไหน อ๋อคือฝั่งนี้ใช่ไหม
อ่ามีรูนี่ปุ๊บ
ฝั่งนี้มีล็อก อ่าฮะ
เรามันมันจะมีตัวเขาเรียกอะไรเคียวล็อกเนาะอ่า
อ่ามีเขี้ยวมีเขี้ยว
แล้วก็ใส่ให้มันตรงรู
อ๋อนี่ครับอ๋อมันจะมีเขี้ยวทั้งตัวรับแล้วก็
อ่า ตัวสายแล้วก็ใส่มันตรงแล้วก็มันจะมีตำแหน่งคำว่าล็อกแล้วก็บิดลงมาปุ๊บก็ล็อกแค่นี้ก็
อ่า โอเค อ๋อหมุนหมุนมันจะมีลูกศรอยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง
นี่เป่าใช้งานได้เลย
โอเค ฝั่งนี้คือเป่า
ใช่ครับฝั่งนี้คือเป่า
แต่ถ้าสายดูดก็คือฝั่งนี้
ใช่ครับคือต่อต่อออกมาจากข้างในก็จะเป็นดูด
อ้าวแล้วแล้วแล้วรูนี้อ่ะเอาไว้ทำไม
ก็ก็รูสายออกเมื่อกี้ไงฮะ
อ๋อรูสายออกเมื่อกี้ <laughs> สับสนเล็กน้อยโอเค
เอออาจจะสับสนนิดนึง
อ๋อเดี๋ยวพี่น้องจะงง
เออ อ่านี่
อ่าพี่แต่นายยังงงก็คือรูสายออกตรงนี้โอเค
นี่ไง อ่าโอเค
เนี่ยรูสายเก็บเนี่ย
พอพอถอดสายออกแล้วพี่ดนัยงงเลยมันคือรูอะไรวะงั้น
<laughs> โอเค ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าใช้นะ
อ่าฮะ
ตัวนี้มีประจำทุกสาขาไหม
มีครับมี
อ๋อ
ตัวนี้มีมีวางจำหน่าย HARDWAREHOUSE ทุกสาขาเลย
HARDWAREHOUSE ทุกสาขา
ใช่
ก็คือเข้าไปสาขาไหนก็สามารถเข้าไปที่บูธเดี๋ยว MILWAUKEE ได้เลยนะครับพี่น้อง
ใช่ครับ
ก็คือเรามีพนักงานอย่างเช่นพี่บอยนะ
มีมี
มีประจำการ
มีเจ้าที่รอบริการอยู่ทุกบูธของ MILWAUKEE
ให้คอย ให้ข้อมูล
อืม
อ่าฮะแล้วอีกอย่างนะ ข้อดีที่ที่ซื้อจาก HARDWAREHOUSE ไปนะครับ เราสามารถเวลาเครื่องมีปัญหาสามารถนำเข้ามาที่ HARDWAREHOUSE ได้เลย
อืม
ไม่รู้ว่ามีประกันหรือเปล่า
มีครับ
ประกันเท่าไหร่
ประกันหนึ่งปีครับอ่าสินค้ามีปัญหาก็สามารถนำกลับเข้ามาเคลมที่
ประกันหนึ่งปี เป็นไงบ้างครับพี่น้อง ใช่
ฮาร์ดแวร์เฮาส์ได้เลย
ใช่ งั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่บอยมากสำหรับ trick ดีๆวันนี้ แล้วก็อุปกรณ์ที่แปลกแปลกตาพี่ดนัยก็เพิ่งเคยเจอ ก็เลยอยากให้พี่น้องชาว HARDWAREHOUSE รู้ด้วยว่ามันมีนะใน HARDWAREHOUSE เรามีจำหน่ายนะ โอเค วันนี้ต้องขออนุญาตขอบคุณพี่บอยมากขอบคุณนะครับผมคร
ครับผมขอบคุณมากครัับ
บ เป็นยังไงกันบ้างครับกับบูธ MILWAUKEE สินค้าที่พี่ดนัยพาไปเยี่ยมชมวันนี้นะครับ เป็นสินค้าอีกหนึ่งตัวที่น่าใช้มากเลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมแล้วก็หาซื้อได้ที่ HARDWAREHOUSE ทุกสาขานะครับ หรือไม่สะดวกยังไงไม่สามารถเข้าไปที่ HARDWAREHOUSE ได้นะครับ เดี๋ยวพี่ดนัยจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ สามารถกดเข้าไปแล้วก็แจ้งแอดมินได้นะครับ เรามีบริการจัดส่งให้จนถึงหน้าบ้านของลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผม และวันนี้นะครับก่อนจะจากกันไปนะครับ รบกวนพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE ช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาพี่ดนัยลงคลิปใหม่ๆจะได้เห็นเป็นคนแรกๆสำหรับวันนี้พี่ดนัยต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ